สวัสดีจ้าครูตุ่น varanit channel channel จ้า มื้อนี้ เบิ่งเบิ่งครูตุ่นมีหยัง หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้า บ้านครูตุ่นเอิ้นเอิ้นหมากลิ้นไม้นะคะเด้อนครพนมเอิ้นหมากลิ้นไม้นะคะเด้อ อันนี้ครูตุ่นเอาไปปิ้งไปเผา แต่อันนี้ สด มากินกันยังล่ะ กินกับลาบไก่ <laughs> กินกับลาบไก่เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งมีบักพริกเป็นหน่วยเป็นหน่วยพร้อม มีกระเทียมสดสด หอมแดงสดสดมีมะเขือ มีมะเขือเปราะพร้อม แต่ก่อนสิกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปฟังสรรพคุณของอ่าลิ้นฟ้ากันก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปฟังเบิ่งว่า มันสิมีสรรพคุณอีหยังแหน่ ไปฟังนำกันค่ะ ลิ้นฟ้าเขาถือว่า เป็นสมุนไพร เพกาทั้งห้า สมุนไพรเพกาทั้งห้า ทั้งห้าอย่างก็คือราก เปลือกต้นนะคะ เปลือกของต้น ฝัก ใบเมล็ดห้าอย่างนะคะ ถือว่าเป็นสมุนไพร ฝักอ่อน ฝักอ่อนของเพกา มีน้ำหนักร้อยกรัมเนี่ย จะมีวิตามินซีสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัม ถือว่าสูงมากๆ และยังประกอบไปด้วยวิตามิน เอ สูงถึง แปดพันสามร้อย มิลลิกรัม สูงพอๆกับตำลึงเลยทีเดียวนะคะ ธาตุแคลเซียม สิบสาม มิลลิกรัม ธาตุฟอสฟอรัส สี่ มิลลิกรัม โปรตีน ศูนย์จุดสอง กรัม คาร์โบไฮเดรต สิบสี่ กรัม ไขมัน ศูนย์จุดห้า กรัม เส้นใย สี่ กรัม ทีนี้มาฟังสรรพคุณค่ะ สรรพคุณของ ฝักอ่อนลิ้นฟ้า ฝักอ่อนเพกาหรือลิ้นไม้ก็แล้วแต่ละภาค แต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ครูตุ่นเอามาเฉพาะฝักอ่อนนะคะ ที่จริงแล้วมันมีประโยชน์ ทั้งห้าส่วน ทั้งห้าอย่าง ของเพกานี้เลยนะคะ นี้สรรพคุณของฝักอ่อนค่ะ ต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย สอง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยและช่วยชะลอวัย สาม ช่วยบำรุงและรักษาสายตา สี่ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ ห้า ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ หก จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดได้ เจ็ด ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น แปด ช่วยในการขับผายลมในการผายลมนะคะ เก้า ใช้รับประทานเป็นผัก บางคนเขาก็แกงนะคะ หรือก่อนเราจะไปรับประทานเราก็เผา เอาไปเผาเอาไปปิ้ง เพราะว่าเพกาหรือลิ้นฟ้าเนี่ยฝักอ่อนเนี่ยมันจะมีรสขมหน่อยๆนะคะ ถ้าเราถ้ามันโดนความร้อนความขมมันก็จะลดลง บางคนเขาก็กินสดค่ะ เขากินสดเขาบอกว่ามันไม่ขมนะมันกรอบด้วย แต่มันมีข้อแนะนำ เขาบอกว่า หญิงมีครรภ์ไม่ควรรับประทานฝักอ่อนของเพกา เพราะอาจทำให้แท้งบุตรได้ เนื่องจาก ฝักอ่อนเพกามันมี ฤทธิ์ร้อนมากนะคะ คุณตุ่นไปศึกษามาจากเว็บไซต์ เมดไทย ดอท คอม นะคะ ซึ่งเขาจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับใบ เกี่ยวกับเปลือก เกี่ยวกับ ฝักแก่เมล็ด ถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แต่นี่เป็นไงคะ ฟังสรรพคุณของ ลิ้นฟ้าแล้ว ดีปะคะ หมากลิ้นฟ้า ครูตุ่นว่าดีเด้ รักษาโรค มันบ่แม่นว่ารักษาได้แค่ มีสรรพคุณแค่หมาก หมากมันหรือฟักอ่อนนะคะเด้อ อย่างที่ครูตุ่นว่านั่นล่ะ เพกาทั้งห้า ก็คือมีประโยชน์ทั้งห้าอย่างคือ อ่า ราก รากของต้นเพกาดิ เปลือกของต้นเพกา แล้วก็อ่า ฟัก เมล็ด ใบ มีประโยชน์ แต่ครูตุ่นเอามาแค่ ฟักอ่อนจ้ะ เอามาแค่ฟักอ่อนนะคะเนาะ เพราะว่าครูตุ่นสิกินฟักอ่อน มามามากิน มากิน อืม นี่ ถ้าเอาไปปิ้งไฟแล้วมันจะบ่ขม บ่ขมเลยกับบ่แม่นค่ะ ขมอยู่ค่ะ แต่ขมบ่หลายเนาะค่ะเนาะ กันบักพริก ให้มันจืดมันเจ้านี่จังหน่อย กระเทียมสด หอมแดง หมักพริกกุตุ้นเนี่ยปลูกเอง กินแบบสดค่ะอันนี้ แบบสดมันจะกรอบค่ะ บ้านครูตุ่นมีอยู่ต้นเดียว หากว่าเราตัดลงเนาะ เพราะมันเป็นหมากเลยเหรอ เราก็สิตัดลง ตัดเพื่ออย่างเพื่อให้มันเตี้ย ถ้าเราบ่ตัด มันสิอันนั้น มันก็สิยาวขึ้นไป มันก็สิแตกยอดต่อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย